สวัสดีครับ คอกแดงหนองบัวครับแดงหนองบัว trd วันนี้ก็อยู่กับผมเจเนมครับครูหมูครับ พบกันวันนี้นะครับวันที่ 15 มีนาคมครับพุทธศักราช 2566 ห่างหายไปนานครับ เสียงแหบแห้งครับเข้าค่ายลูกเสือ2กิจกรรมซ้อนครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตนะครับมาพูดคุยนานาสาระกับ ผู้ติดตามนะครับกับ ท่านนะครับ วันนี้อยู่กับแดงนครอุบลครับ แดงนครอุบลนี่ตัวนี้7 ปีแล้วนะครับ อายุ7 ปีครับ เป็น พ่อพันธุ์หลัก นะครับของคอกเลย นะครับในชุดสีแดงครับ จิตประสาทไม่ต้องพูดถึงครับ แดงนครอุบลนะครับ ตัวนี้ก็ สายเลือดนะครับมาจาก พ่อเป็นแดงนครปฐมนะครับแม่เป็น ไทยแลนด์แชมป์นะครับทับทิมจันทร์ ก็จ่ายลูกมาแล้วนับ ไม่ถ้วนครับ มีกระจายทั่วเกือบทุกจังหวัดของประเทศไทยนะครับ ช่วงนี้ ยังไม่ได้ผสมนะครับยังไม่เปิดผสม นะครับ พักท้อง <laughs> พักเอวก่อนนะครับเนื่องจากว่าผ่านศึกเหนือเสือใต้มาเยอะนะครับ กำลังสร้างกล้ามเนื้อครับ ตัวนี้จิตประสาทไม่ต้องพูดถึงนะครับ นิ่ง ครับแต่เห่าครับ เห่าในสิ่งที่ ลุกรานเข้ามาในเขตบริเวณบ้านนะครับแต่ไม่กัดตัวนี้สามารถปล่อยกับเด็กๆได้เลยนะครับเด็กๆมาเรียนพิเศษช่วงปิดเทอมปิดภาคเรียน นะครับผมก็ปล่อยให้เขาเล่น นะครับ วันนี้มาพร้อมกับเสียงของผู้ว่านะครับ เขานิ่งนะครับตัวนี้ นะครับเรียกมานะครับอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆนี่เวลาเราเรียกแดงน้อยนะครับผมจะเรียกชื่อเขาว่าแดงน้อยนะครับเขาก็จะวิ่งรีบมาเลย นะครับหรือ เวลากลับ เขาจะรู้นะครับเพราะว่าโดยทั่วไปผมจะมาถึงกลับถึงบ้านประมาณ 4 โมงเย็นนิดๆนะครับ เขาก็จะ ร้องนะครับมารอที่ นี่แหละครับมานั่งรอ นั่งรอตรงนี้แหละนั่งรอแถวนี้นะครับเพราะว่ารถจะมา พอรถมาก็จะเห็นก็จะรีบไปรับที่หน้าบ้านนะครับ แล้วก็ พูดง่าย นะครับพูดง่ายคือเวลาบอกว่าอ้าวเข้ากรงเร็ว เขาก็จะ เดินอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายไปแล้วก็รอแค่ปิดกรงนะครับ โดยทุกตัวของคอก แดนดอกบัวจะถูกฝึกมาแบบนั้นนะครับคือ จะ บอกพอบอกว่าเข้าคอกเขาก็จะรีบวิ่งเข้าคอกนะครับแล้วก็ตามไปปิดกรงแค่นั้น นะครับ ท่านใดที่ คิดจะเลี้ยงไทยหลังอานนะครับในความคิดของส่วนตัวของผมแล้วนั้นไม่ผิดหวังนะครับ เพราะว่า ไทยหลังอานนี้เหมาะสำหรับเลี้ยงเฝ้าบ้านนะครับใน ตอนที่เราไม่อยู่บ้าน นะครับอย่างของผมนี่ก็ไปทำงาน กลับเช้ากลับเย็นทุกวันนะครับทั้งแม่บ้านด้วย นะครับก็ ปล่อยเขาเนี่ยแหละครับให้เฝ้าบ้าน นะครับ เอาไว้เห่าไว้ขู่นะครับสิ่งที่เข้ามารุกราน นะครับบางทีกลับบ้านมานะครับมาเห็น พวก นกพวกหนูพวกงูอะไรพวกนี้นะครับสัตว์มีพิษเขาจะป้องกันภัยให้กับเรา นะครับ ก็ไม่รู้ว่าผลงานของใครนะครับแต่ว่าเห็นกัด ก็แสดงว่ามีผู้รุกราน นะครับ
และเครือข่ายดาราศาสตร์ทั่วไทย พร้อมหลากหลายกิจกรรมทางดาราศาสตร์ประวัติศาสตร์และชมธรรมชาติยามค่ำคืนในวันเสาร์ที่ 18 มีนาคม
ไทยหลังอานนี่เหมาะมากครับที่จะเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเขาจะเป็นมิตรกับ คนทุกคนที่เขารู้จัก ที่มาบ่อย นะครับ สง่าครับ สง่ามาก นะครับ น่าเกรงขามด้วยท่าทางของเขา นะครับท่าทางของเขาก็น่าเกรงขามอยู่แล้ว
กิจกรรมทางดาราศาสตร์อย่างยิ่งครับ ทั้งนี้ภายใต้งาน Dark Sky Star Party ที่อุทยานแห่งชาติผาแต้ม ในวันเสาร์ที่ 18 มีนาคมนี้ ท่านจะได้พบกับกิจกรรม
ท่านใดอยากมาชมอยากมาสัมผัสตัวเป็นๆนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับที่คอกแดนดอกบัวนะครับอุบลราชธานีนะครับ
ดาราศาสตร์สมัครเล่นและเครือข่ายดาราศาสตร์เรียนรู้การดูดาวเบื้องต้นผ่านนิทานเรื่องเล่าและเทคนิคการดูดาวด้วยตาเปล่า ถ่ายภาพดาราศาสตร์เก็บภาพความงามสุดตระการตาของวัตถุท้องฟ้าในเขตพื้น ที่อนุรักษ์ท้องฟ้ามืด ระบายสีสร้างสรรค์กับ Light Painting สร้างสรรค์ภาพเขียนแสงไฟยามค่ำคืนพร้อมรับภาพกลับบ้านเป็นที่ระลึก Night Nature Walk สำรวจภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์และความงามของธรรมชาติยามค่ำคืน Glow in the Dark
อากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับที่เมืองดอกบัวครับ
ถ่ายรูปกับดวงดาวและป่าเรืองแสงตลอดคืน
อากาศเริ่มร้อนขึ้นมาวันสองวันแล้วนะ ครับหลังจากที่
LED of the Universe ดื่มด่ำกับไฟในจักรวาลครับ
ก่อนหน้านี้นะครับ มีอากาศหนาว
แค่คืนชมดาว
นะครับบางพื้นที่ก็มีฝน
กางเต็นท์นอนชมดาวสุดโรแมนติกอีกครั้งหนึ่งในชีวิตของเราครับ
แต่ ที่คอกแดงดอกบัวนะครับไม่มีฝนมีหนาว
และท่านสามารถสอบถามรายละเอียดกิจกรรมเพิ่มเติมได้ที่ 053-121-268 9ต่อ 375 หรือ
นะครับมีลม อากาศเย็น นะครับตอนนี้วันนี้นะครับเริ่มร้อนแล้วครับเริ่มร้อนแล้ว
0885477834 ครับ รายการวันนี้หมดเวลาแล้วครับ พบกันอีกครั้งในรายการในวันจันทร์ นะครับ ในวันจันทร์ที่ 20 มีนาคมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เขาจะดูท่าทางที่สง่าในตอนที่เขาตื่นตัวนะครับไทยหลังอาน นะครับ ดูได้หลายๆมุมนะครับของแดงนครอุบลว่าเขานิ่งแค่ไหนนะครับเขาจะยืน นะครับอย่างน้อยแต่ละจุดเนี่ยเขาจะยืนให้เราถ่ายเป็นนาที2นาทีนะครับซึ่ง สุนัขหลายๆตัวนั้น แค่จับยืน ก็เป็นเรื่องยากแล้วนะครับแต่แดงนครอุบลนี้จะอยู่ในจุด นะครับให้เราถ่ายได้นะครับประมาณนี้เลยนะครับ สง่างามครับ ตัวนี้เป็นลูกรักของผู้จัดการคอกนะครับ เป็นลูกรักก็ต้องยอมรับนะครับว่าเขา ทำตัวน่ารัก นะครับ ก็เลยผู้จัดการคอกนี่แม่บ้านนี่ เพื่อนจะ รักตัวนี้เป็นพิเศษว่าอย่างนั้นนะครับลูกรัก ก็ต้องขอบคุณนะครับท่าน อาจารย์อัสดางนะครับจากคอกชานไม้ นะครับได้ มอบพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับมอบไทยหลังอานตัวนี้นะครับมา ให้ดูแล นะครับ จนขึ้นชื่อนะครับในเป็นทำเนียบพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งของ มีคนกล่าวถึงนะครับของประเทศไทย นะครับผมไม่ได้ทำประกวดนะครับผมไม่ได้ทำประกวดทำแชมป์ นะครับ ก็คือ แค่ ชื่นชอบ นะครับ ก็เลี้ยงพัฒนาไปนะครับเพาะพันธุ์ไปท่านใดสนใจ ก็ถามกัน ก็ ประมาณว่าเลือกจากคอกแดงดอกบัวประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้สีแดงไม่มีนะครับหมดแล้วนะครับหมดแล้วก็ตอนนี้มีสีสว่างนะครับท่านใดสนใจก็ พูดคุยกันเข้ามานะครับข้อมูลการติดต่อด้านล่างของคลิปนะครับตรงคำอธิบายเพิ่มเติม นะครับ ให้ดูกันยาวๆนะครับคลิปนี้นะครับยืนได้นิ่งมากนะครับเหมือนกับรู้ว่า เราถ่ายคลิปให้ยืนตรงนี้นะอะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยววันหลังนะครับจะนำคลิปของชุดสีสว่างมาให้กับทุกท่านได้ รับชมกันนะครับแต่รอให้มีพัฒนาการที่สวยกว่านี้ก่อนนะครับตรงนี้เพิ่งได้10วันครับนู่นแหละครับสัก30วัน นะครับเดี๋ยวมีพัฒนาการมาให้ชมกัน นะครับชุด นะครับ ตอนนี้ก็ ดูแดงนครอุบลไปก่อนก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามคอกแดงดอกบัวมาโดยตลอดนะครับฝากกดไลค์ Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อ จะได้ไม่พลาดคลิปนะครับเกี่ยวกับสุนัขไทยหลังอาน นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ